คุณเคยสงสัยไหมครับว่าถ้าคุณต้องการเล่นฮีโร่สาย mage ให้โล่ตันทั้งหมดทุกตัวเนี่ยคุณต้องใช้เวลาเล่นทั้งหมดกี่เกมถ้าใครอยากรู้แล้วก็ตามมาเลยครับอย่างแรกนะครับจากโล่สังกะสีไปจนถึงโล่ปาชโดนะครับต้องใช้แต้มทั้งหมด สามพันสี่ร้อย แต้มนะครับข้อที่สองโดยปกติแล้วนะครับคนอย่างเราๆเนี่ยพวกเราเนี่ยจะมีอัตราชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับฉะนั้นจะเอา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้มาคิดแล้วกันนะครับถ้าใครไม่เห็นภาพก็ถ้าสมมติคุณเล่นสองตาอย่างเงี้ยคุณก็จะชนะเกมหนึ่งแล้วก็แพ้เกมหนึ่งนะครับต่อไปเรามาเริ่มคิดกันเลยดีกว่าครับถ้าสมมติชนะหนึ่งเกมนะครับได้ค่าความชำนาญฮีโร่สามสิบหกนะครับส่วนถ้าแพ้จะได้สิบสองนั่นเองนะครับขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่าแพ้ชนะแต่ละเกมได้ไม่เท่ากันนะครับฉะนั้นอย่ามาม่าหมูสับนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเอาสามสิบหกไปบวกกับสิบสองนะครับจะได้เท่ากับสี่สิบแปดนะครับหลังจากนั้นเอาสี่สิบแปดนะครับไปหาร สามพันสี่ร้อย จะได้ เจ็ดสิบจุดแปดแปด นั่นเองนะครับแต่ว่าผมขอใช้เจ็ดสิบแล้วกันนะครับหลังจากนั้นนะครับเอาเจ็ดสิบไปคูณสองนะครับจะได้เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับนั่นแปลว่าอะไรครับนั่นแปลว่าคุณต้องเล่นฮีโร่ตัวหนึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบเกมถึงจะโล่ตันนั่นเองนะครับอาจจะมีคนสงสัยนะครับว่าทำไมมันได้คำตอบเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะตรวจคำตอบแบบช้าๆให้ทุกคนดูนะครับขั้นตอนแรกนะครับเอาค่าความชำนาญฮีโร่จากการชนะมานะครับก็คือสามสิบหกคูณกับจำนวนที่เราคิดได้ข้างบนนะครับก็คือเจ็ดสิบเท่ากับ สองพันห้าร้อยยี่สิบ นั่นเองนะครับแล้วก็เอาสิบสองคูณกับเจ็ดสิบเหมือนกันนะครับเท่ากับแปดร้อยสี่สิบนะครับเอา สองพันห้าร้อยยี่สิบ บวกกับแปดร้อยสี่สิบจะเท่ากับ สามพันสามร้อยหกสิบ นั่นเองนะครับจริงๆเลขมันไม่ลงตัวนะครับแต่ว่าผมอยากให้เลขมันลงตัวจะได้คิดง่ายๆนั่นเองนะครับฉะนั้นขอใช้เท่านี้แล้วกันนะครับสรุปนะครับฮีโร่ตัวหนึ่งถ้าคุณจะเล่นฮีโร่ตันนะครับต้องเล่นทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบเกมนั่นเองนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะครับก็คือขั้นตอนสรุปนะครับว่าคุณต้องเล่นทั้งหมดกี่เกมนั่นเองนะครับเอาหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับไปคูณกับจำนวนฮีโร่สาย mage ทั้งหมดนะครับนั่นก็คือยี่สิบสี่ตัวนั่นเองนะครับพอคูณกันออกมาแล้วนะครับจะได้เท่ากับ สามพันสามร้อยหกสิบ เกมนั่นเองนะครับถือว่าเยอะไหมก็เยอะนะครับ สามพันสามร้อยหกสิบ เกมนะครับถ้าเทียบเป็นเวลาก็ให้เอา ยี่สิบ เข้าไปคูณนะครับ ยี่สิบ นั่นคือเวลาที่เราเล่นในแต่ละเกมนั่นแหละครับ จะได้เท่ากับ หกหมื่นเจ็ดพันสองร้อย นาที หรือว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง หรือว่า สี่สิบหก วันนั่นเองนะครับ ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครชอบมากๆเนี่ยอย่าลืมตามไปกดไลค์ผมในช่อง YouTube ด้วยนะครับ เพราะว่าคลิปเก่าๆที่ผมลงไปก็อยู่ใน YouTube นี่แหละครับ สามารถไปเยี่ยมชมได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันวันเพ็ญเดือนสิบสอง บ๊ายบายจ้า